ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับมาพ้อสวนบัวครับพี่น้องสุดอลังการอีดีนะครับหมากใหญ่อีดีครับพี่น้องโอ้ยฝากหมากใหญ่ฟักเต็มครับพี่น้องเพิ่นขายคู่มือนะครับพี่น้องสร้างรายได้ให้กับเจ้าของแบบบ่ธรรมดาเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็เลยสิมาขอความรู้ไปฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดรายได้เป็นจังใดแน่เนาะครับเนาะ ครับเชิญชมเลยครับ ครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแม่อยู่นี่บ้านหยังครับแม่
บ้านโนนสวรรค์ค่ะ
บ้านโนนสวรรค์
อยู่ทางกลางพอดีโนนสวรรค์กับดอนตะลี
ครับ โอ้หมากบัวอยู่นี่มีคู่มืออยู่บ่แม่
มีคู่มือค่ะ
อืมขายอยู่ข้างทางเฮาเลยจังซี่นี่
แม่นจ้ะขายอยู่ข้างทาง
ถ้าอยากมาซื้อนี่บอกว่าสวนแม่หยังครับนี่
เอาพ่อสาวพ่อพ่อเพิ่นอยู่เป็นหลักนะค่ะ
โอ้ของพ่อหยังครับเพิ่นขายอยู่นี่
ของพ่อสุทวีสมสนิทจ้ะ
พ่อสุทวีสมธนิตเนาะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นขายอยู่นี่ประจำเลย
แม่นจ้ะยามมื้อเช้ามาแต่เช้าสิพ่อเพิ่นอยู่นี่
โอ้ปลูกพื้นที่จักไร่แม่
แต่เจ็ดโมงหกโมง
โอ้หกโมงก็ขายละ
แม่นจ้ะ
ขายแต่เช้าดีนะครับจักไร่แม่ที่ปลูกอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็สิประมาณโอ้ยทั้งเทิงเนาะอยู่นี่แล้วก็มีอยู่ทั้งเทิงอีกประมาณส้องไร่อยู่
โอ โอ้อู้สองไร่ พันธุ์นี่หยังแม่ ฮู้พันธุ์บ่
แม่บ่ฮู้พันธุ์
แต่ว่าฮู้แต่ว่าหมากมันใหญ่
แม่นฮู้แต่ว่าพันธุ์หน้าขาวกับพันธุ์หน้าแดงเพิ่นพากันเอิ้น้
โอ มีพันธุ์หน้าขาวกับพันธุ์หน้าแดง
แม่นจ้ะ
เขาขายจักบาทครับอยู่นี่มัดหนึ่ง
ไอ้มัดหนึ่งคันเฮาขาย ขายเป็นมัดมัดก็มัดละยี่สิบบาท
โอ้มัดละยี่สิบ
จ้า
สามารถมากินได้สดๆของสวนเลย
จ้า จ้า
โอ้ยคือมาดีคักแท้เนาะแม่เนาะ
มัดหนึ่งก็สี่ฟักห้าฟักนี่แหละ
ปาดพี่น้องครับฝักบักใหญ่ยังได้ครับอยู่นี่ของแท้คักอีดีครับพี่น้องแวะมาทางอ่าระหว่างพิบูลตาลสุมเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ระหว่างพิบูลตาลสุมเนี่ยพี่น้องสิเห็นอยู่ข้างทางเลยครับเพิ่นขายอยู่นี่เราสามารถเข้ามาชมสวนบัวเพิ่นได้นำเนาะครับสวนบัวอยู่นี่นะครับเนาะ โอ้บัวหน้าขาวกับบัวหน้าแดง
ซื้อแล้วก็ย่าง ย่างส้มได้เด้อค่ะ
ย่างชมได้พ่อ
จ้า
มันอ่าตะกี้มันเป็นหน้าเขาบ่แม่
แม่นค่ะแต่กี้เป็นนาข้าวเฮ็ดนาข้าว
ผมขออนุญาตถามในแม่อีกอย่างหนึ่งรายได้ดีบ่การปลูกบัวนี่ครับผม
ก็พอได้ใช้อยู่ค่ะใครก็ขายข้าวอยู่ค่ะให้หนึ่งมันก็สิได้หลายกว่าเราขายข้าวอยู่
โอ้ โอ้ใครถือว่าดีกว่าขายเขาเลย
แม่นจ้ะ
โอ้มีที่อยู่หิมทางแล้วก็สามารถเฮ็ดได้คือจังแม่นี่แม่แม่ประยุกต์ใส่นะครับจากแตะกี้เป็นหน้าเขาเดี๋ยวนี้เพิ่ม มือหนึงหลายร้อยอยู่บ่แม่จากเฮ็ดนี่สองไร่นี่
มื้อละห้าหกร้อยนี่ล่ะจ้ะ
โอ้ยคือคักแต่นอบานนี้เนาะ เป็นแต่อยากเฮ็ดนำแท้เนาะบานนี้ขายพันธุ์มันอยู่บ่ครับแม่อยู่นี่ถ้าผู้ใดอยากซื้อ
พันก็ขายจ้ะ
ห้าสิบบาทร้อยบาทมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวแม่ก็สิจกให้แล้วแต่อยากได้อยากได้หน่อยอยากได้หลายแต่ว่าหมากใหญ่อีดีครับสายพันธุ์อยู่นี่
แล้วแต่อยากได้จ้ะ
โอ้เก็บเบิดปีอยู่บ่แม่ บัวบัวนี่มันเก็บจักปีเฮาจังสิอันนี้เฮาจังสิได้รื้อใหม่
มันมันสิเป็นช่วงค่ะถ้ามันเบิดช่วงแล้วเราก็ ต้องล้มล้มแล้วเราก็ต้อง
ครับ
ถ้าให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกเราก็จั่งสิได้เก็บ
โอ้
ปีหนึ่งก็เก็บสองเทื่อหรือสามเทื่อ
สองเทื่อสามเทื่อเทื่อหนึ่งก็หลายเดือนอยู่บ่แม่เทื่อหนึ่งประมาณ
ก็เดือนกว่า
โอ้รอบละเดือนกว่าเลย
แม่นจ้ะ
โอ้แต่ว่าเป็นรายได้ที่บ่ธรรมดานะครับลูกค้าก็แวะเวียนเข้ามานี่แม่อยู่ข้างทางนี่นะครับมื้อนี้ผมก็เบรกล้อลากเลยครับพี่น้องเห็นหมากบัวหมากใหญ่แห้งก็เลยจอดหมากแล้วเต็มดีครับอยู่นี่หมากบัวเต็มดีแห้งเอาแม่เนาะ
จ้า
เอาลูกขอเก็บภาพบรรยากาศไปฝาก เอฟ ซี ในเด้อแม่ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ บ่าวศักดิ์ศรีก็รบกวนเวลาของแม่เพิ่นน้อยหนึงเนาะครับเพราะว่าข้างทางที่เพิ่นขายน่ะลูกค้าเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ ลูกค้าเพิ่นก็สิแวะเวียนมาตลอดนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็เลยขออนุญาตเพิ่นแค่นั้นเนาะครับเป็นการสัมภาษณ์เบื้องต้นเนาะครับพี่น้องอยากได้พันธุ์มันน่ะก็แวะมาหาแม่เราเด้อครับผม บ่มีเบอร์โทรเราเนาะครับเนาะอยู่นี่เนาะบ่มีเบอร์โทรเนาะครับแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะครับอยู่ข้างทางหรือว่าสอบถามมาทางบ่าวศักดิ์ศรีบ่าวศักดิ์ศรีสิชี้พิกัดให้อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ก็น่าสนใจเด้อครับพี่น้องมากหลายหลายครับเพิ่นมีเทคนิคมากมายเนาะครับที่อันนี้แต่ว่าด้วยจากเวลาที่เฮา บ่สามารถคุยกันได้ดนลูกค้าเพิ่นสิเข้ามาเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ก็มีลูกค้าขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่าอยู่หน้าแผงแม่เราเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็มาเอาผู้ละห้าสิบบาทผู้ละร้อยบาทมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็จัดไปร้อยนึงครับพี่น้องอุ้ยแน่นอนแฮงอีดีเนาะครับเนาะถือว่านี่แหละครับบัวสองไร่ ให้นี่ก็บ่ค่อยงามปานใดเด้ครับแต่ว่าแม่เราได้มื้อละห้าหกร้อยเห็นอยู่ทางหน้านั่นก็หลายแฮงมีแม่ค้ามารับพร้อมเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นบัวพันธุ์ที่ที่มีหมากหลายเนาะ บัวพันธุ์นี่มันมีหมากหลายดีเลยครับพี่น้องแล้วก็งามแฮงเนาะครับเนาะเพิ่นปลูกอยู่ไร่อยู่นานี่ครับมีนาหกไร่ครับ ห้าหกร้อยขายรอบละขายคู่มื้อครับแล้วก็ขายรอบละเดือนกว่าเนาะครับ ก็ตีไปทิ่มๆซะพี่น้องประมาณสี่เดือนเนาะครับประมาณสี่เดือน อ่าสี่เดือนในการขายนะครับก็สิทำเงินมื้อละห้าตีห้าร้อย ห้าโอ้ได้หลายเติบเลยครับพี่น้องได้หลายหมื่นเด้สองไร่นี่ได้หลายหมื่นเลยเนาะครับแล้วก็มันมีช่วงพักที่เฮาบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมันคือช่วงพักบัวเนาะครับเนาะ นี่อีแม่เราก็สิเด็ดใบมันออกเรื่อยๆแล้วเป็นเทคนิคนะครับพี่น้องการเด็ดใบมันนี่เท่าที่ผมสอบถามเนาะครับหนึ่งละมันสิเฮ็ดให้เฮาสามารถเห็นใบมันได้สามารถเห็นหน่วยมันเห็นฝักบัวนะครับพี่น้องเฮาก็สิเก็บบ่ได้ให้มันแก่เนาะครับเนาะ อ่าอย่างที่สองเนาะครับใบแก่มันก็ควรสิเด็ดออกเพื่อให้มันบ่หนาแน่นเกินไปแม่เราว่า ครับก็เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีแฮงนะครับผมมาเห็นนี่โอ้ ดีใจหลายอยากเอาไปฝาก เอฟ ซี อยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีที่ติดทางคือจังอีแม่เนาะครับอยากปลูกเนาะครับพี่น้องก็สามารถ สามารถนำมาปลูกได้นะครับแล้วก็เป็นสร้างรายได้ที่บ่ธรรมดานะครับเพราะว่าบ่าวศรีเห็นหลายบอนล่ะอยากลงไทยให้พี่น้องเบิ่งหลายบอนนี่ให้หน้าครับเป็นคันแท้ นี่เป็นคันหน้าไปนี่ครับนี่คันหน้าไปนี่คันหน้าสุดไปนี่เนาะครับเป็นคันหน้าหน่อยๆเนาะครับ โอ้สุดยอดแฮงเนาะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คือสิสมมาภาควรแล้วล่ะครับฝากความรู้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องไผอยากได้นะครับกลับมา เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสี่พิกัดให้เพราะว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะครับเนาะเดี๋ยวเป็นอ่าคลิปหน้าเฮาจังมาพ้อกันใหม่เนาะครับติดต่อทางอ่า Facebook ของศักดิ์ศรีพระจันทร์ได้เนาะครับเนาะเป็น Facebook ของบ่าวศักดิ์ศรีเองเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สมมาพระควรคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ